นิเคอิเช้าประจำวันที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ หุ้นก็ยังเป็นบวกครับ วันนี้เปิดบวก สี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดจุดสี่ห้า ครับ เจ็ดสี่ห้าสามแปด ครับ เปิดก็ยังมีสี่มาเป็นวันที่ห้าครับ ของสัปดาห์นี้ มาดูสถิติย้อนหลังครับ เลขเปิดนี่มีสี่ติดมาทุกวันครับ ไม่บนก็ล่าง มาดูผลครับ ผลนี่มีสี่มาทุกวันเหมือนกันครับ เป็นสี่ด้านบนครับ แล้วก็มีสองครับ ถ้าไม่บนก็ล่างครับ สามวันหลังมา เป็นเลขล่างหมดครับ เลขสองติดมา เจ็ดสอง แปดสอง สองเก้า นะครับ สถิติอาทิตย์นี้ครับ เอามาย้อนหลังให้ดู มาดูตัวคำนวณของวันนี้ครับ คำนวณได้ สี่เก้าศูนย์ สองสามห้า นะครับ คำนวณได้ตามนี้ครับ เลขเสริมก็จะเป็น ห้าสี่เก้า สี่สามห้า สองสามสี่ นะครับ เสริมก็จะเป็นเลขเรียง แต่นี่คืออีก็ไม่ออกเลขเรียง มาดูตารางครับ สีแดงจะมีคู่บนล่างที่ตรงกันครับ คู่บนล่างที่ตรงกัน แอดลองวงกลมให้ เอ้ย โทษทีครับ ทำกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงให้ดู แล้วก็กรอบใหญ่สีแดงจะเป็นเลขที่ตรงกันเป็นข้างล่างหมดเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีเลขที่ตรงกัน สายวิ่งสายรูดไปที่สองครับ วงกลมสีดำครับ จะมีสองกับสี่คู่กัน ในตารางบวกมีแค่นี้ครับ ไม่รู้ว่าสี่กับสองจะมาแบบทุกวันหรือเปล่า ก็ลองดูครับ จะมาแบบทุกวันหรือเปล่า มีสี่มา มีสองมา จะหิ้วกันมาแบบนี้ไหม ก็เอาสถิติมาเทียบให้ดูครับ ตรงนี้ก็หุ้นก็จะเป็นบวกอยู่ครับ แคปมาให้ดู อันนี้ตารางลบครับ โอกาสลงลบก็ยังมีครับ ตารางลบจะมีเลขที่ตรงกันเยอะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ หุ้นเปิดบวกมีโอกาสลงลบ ก็ลองดูครับ ทำคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ท่านสามารถแคปไปเปรียบเทียบได้นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณมากครับ